วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Update ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตรถใหม่รถเด็ดรถมาแรงทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถจักรยานยนต์รุ่นยอดนิยมของคนไทยที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาให้ดีขึ้นทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความประหยัดน้ำมันถือเป็นการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าให้ทันสมัยมากขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูเพรียวบางแต่ดุดันยิ่งขึ้น โฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าแบบเลดที่มีดีไซน์ใหม่พร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหรายิ่งกว่าเดิม ตัวแฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น ขนาดตัวรถยังคงพอเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปส่วนของเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านง่าย พร้อมบอกข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วระดับน้ำมันและระยะทางสะสมด้านสมรรถนะ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบ ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมส่งกำลังด้วยเกียร์วนสี่ระดับที่ตอบสนองได้ดีไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือทางไกล เครื่องยนต์ของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้ให้แรงบิดดีในรอบต่ำและกลาง ทำให้ขับขี่ได้อย่างคล่องตัวแม้ในสภาพการจราจรติดขัด ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางขรุขระ ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกส่วนเบรกหลังเป็นดรัมเบรกให้การหยุดรถที่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ให้ความแข็งแรงและดูทันสมัย เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถในทุกมุมมอง ในด้านของความสะดวกสบาย Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้มาพร้อมเบาะนั่งที่กว้างขึ้นและนุ่มมากขึ้น ทำให้ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนสบายตัวในการเดินทางระยะไกล หรือใช้งานทุกวันใต้เบาะยังมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่พอสำหรับเก็บของใช้จำเป็นได้ เช่นเสื้อกันฝนหรือกระเป๋าใบเล็กๆ ถังน้ำมันมีความจุประมาณ ห้าจุดสี่ ลิตร ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง และยังรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้อีกด้วยเพิ่มความคุ้มค่าในระยะยาวนอกจากนี้ยังมีให้เลือกหลายสีเช่นแดงน้ำเงินดำและขาวทำให้สามารถเลือกให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเองได้อย่างลงตัวสำหรับราคาจำหน่ายของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นล้อแม็กจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน บาท ส่วนรุ่นล้อซี่ลวดจะมีราคาต่ำกว่านิดหน่อย อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ และคุ้มค่ากับฟีเจอร์ที่ให้มาอย่างครบครัน สรุปแล้ว Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ตอบโจทย์คนไทยได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทาน ความประหยัดดีไซน์ที่ทันสมัยและราคาที่เหมาะสมใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ใช้งานทุกวันหรือซื้อไว้สำหรับคนในครอบครัว รุ่นนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Speed Update ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ